คนส่วนใหญ่เติบโตมาพร้อมกับความเชื่อที่ว่าความฉลาดหรือพรสวรรค์เป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด ถ้าเราไม่เก่งคณิต ก็จะคิดว่าเราไม่ใช่คนเก่งคณิต ถ้าเราล้มเหลวในบางเรื่อง เราก็มักจะสรุปว่าเราไม่เก่งในด้านนั้นๆ ในโรงเรียนเรามักจะได้รับคำชมเมื่อตอบคำถามถูก แต่แทบไม่เคยถูกชมในความพยายามที่เราได้ใส่ลงไปเลย ในที่ทำงานการเลื่อนตำแหน่งก็มักจะตกเป็นของคนที่ดูมีความสามารถโดยธรรมชาติ มากกว่าคนที่มีความขยันเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เบื้องหลัง เพราะแบบนี้หลายๆ คนจึงหลีกเลี่ยงความท้าทาย เพราะกลัวความล้มเหลว ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรค มองคำติว่าเป็นการโจมตี แทนที่จะใช้มันเพื่อเป็นการพัฒนา รู้สึกเสียความมั่นใจเมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการขาดชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดไป ซึ่งก็คือ Growth Mindset Growth Mindset คือความเชื่อที่ว่าความสามารถและสติปัญญาของเรานั้นสามารถพัฒนาได้ผ่านความพยายาม การเรียนรู้และการฝึกฝน ซึ่งต่างจาก Fixed Mindset ที่มักเชื่อว่าความฉลาดหรือความเก่งเป็นสิ่งที่ตายตัว ผมก็ยกตัวอย่างให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้น สมมติ อเนกเป็นพนักงานทำงานในออฟฟิศและหัวหน้างานได้มอบหมายให้อเนกไป present ในที่ประชุม อเนกตอบว่าผมไม่เก่ง present ครับ ผมไม่ใช่คนพูดเก่ง ผมไม่ถนัดเลย อเนกปฏิเสธโอกาสในทันที เพราะเขาคิดว่าเขาไม่เก่งพอ นี่เป็นตัวอย่างของ Fixed Mindset ในทางกลับกัน คนที่มี Growth Mindset เมื่อเจอสถานการณ์เดียวกัน เขาจะตอบกลับไปว่า ถึงแม้จะไม่ค่อยมั่นใจ แต่ถ้าซ้อมบ่อยๆ หรือดูคลิปเทคนิคการพูดในที่สาธารณะของช่องลับคมก็น่าจะทำได้ดีขึ้นครับ ขอลองดูครับ คุณอาจไม่ต้องตั้งเป้าหมายให้perfect ไปเลยทีเดียวตั้งแต่แรก แค่คุณกล้าก้าวออกจาก comfort zone และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แล้ว เรื่อง Growth Mindset ถูกพัฒนาและศึกษาอย่างจริงจังโดยศาสตราจารย์ Carol Dweck นักจิตวิทยาจาก Stanford University ศาสตราจารย์ Carol Dweck เริ่มสนใจเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับความฉลาดตอนที่เธอสังเกตเห็นว่า เด็กบางคนไม่กลัวความท้าทาย และพร้อมที่จะลุยแม้จะเจอปัญหาและล้มเหลวหลายต่อหลายครั้ง ในขณะที่อีกกลุ่มและพยายามหลีกเลี่ยงโจทย์ปัญหาที่ยาก เธอจึงตั้งคำถามว่า อะไรทำให้เด็กบางคนมองความล้มเหลวเป็นโอกาส ในขณะที่บางคนมองว่ามันเป็นจุดจบ หนึ่งในการทดลองที่มีชื่อเสียงที่สุดของเธอก็คือ Praise Experiment หรือการทดลองเรื่องคำชม โดยเธอได้ทำวิจัยกับเด็กนักเรียนอายุ 11-12 ปีจำนวน 400 คน โดยเธอให้เด็กๆทำแบบทดสอบง่ายๆ และชมเด็กทุกคนโดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรก ชมว่าเธอเก่งมาก ชมไปที่ความสามารถของเด็ก ส่วนกลุ่มที่ 2 ชมว่าเธอพยายามได้ดีมาก ชมไปที่ความพยายามของเด็กๆ จากนั้นให้เด็กๆเลือกคำถามรอบต่อไปว่าจะเอาคำถามที่ง่ายหรือยาก ซึ่งทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน เด็กที่ถูกชมว่าเก่ง หรือว่าชมไปที่ความสามารถนั้น มักเลือกโจทย์ที่ง่าย เพราะไม่อยากเสี่ยงตอบผิด กลัวเสียภาพลักษณ์ ในขณะที่เด็กที่ถูกชมว่าพยายามได้ดีนั้น เลือกโจทย์ยากและท้าทายตัวเอง และไม่กลัวความผิดพลาด ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการชมแบบผิดๆอาจทำให้เด็กมี Fixed Mindset ในขณะที่การชมไปที่ความพยายามจะช่วยสร้าง Growth Mindset ซึ่งสามารถส่งผลระยะยาวต่อพฤติกรรม การเรียนรู้ และความสำเร็จในชีวิต ตอนนี้ลองย้อนกลับมาดูตัวเองครับ คุณเคยหลีกเลี่ยงอะไรบางอย่างเพราะคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอไหมครับ หรือคุณเคยบอกตัวเองว่าก็เราไม่ใช่คนแบบนั้นนี่หรือเปล่าครับ หรือคุณเคยกลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะกลัวความล้มเหลวไหมครับ ถ้าคำตอบคือเคย นั่นแหละคือเสียงของ Fixed Mindset ที่อยู่ในหัวคุณ ซึ่งนอกจากการถูกชมว่าพยายามได้ดีแล้ว วันนี้ผมจะมาแนะนำคุณ 5 เทคนิคง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปฝึกฝน เพื่อพัฒนาตัวเองให้คุณมี Growth Mindset ที่มากขึ้นกว่าเดิม ข้อที่ 1 ครับ เปลี่ยนคำพูดกับตัวเองให้กลายเป็นแรงผลักดัน หลายครั้งที่เราพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่บั่นทอน เช่น เราไม่เก่งเรื่องนี้ หรือเราไม่เหมาะกับสิ่งนี้ คำพูดเหล่านั้นฟังเหมือนเป็นคำบ่นที่ไม่มีความหมายอะไรมาก แต่จริงๆ แล้วมันกำลังกัดกร่อนความเชื่อของเราให้ดำดิ่งลงเรื่อยๆ ให้ลองเปลี่ยนคำพูดเป็นแบบนี้ดูครับ เรายังไม่เก่ง แต่เรากำลังเรียนรู้และพัฒนาอยู่ การเปลี่ยนแค่คำพูดเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ จะค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเองได้อย่างไม่น่าเชื่อ ข้อที่ 2 โฟกัสที่ความพยายามมากกว่าเป้าหมายปลายทาง ในชีวิตประจำวัน เรามักตั้งเป้าหมายไว้ใหญ่โต เช่น จะต้องพูดภาษาอังกฤษให้คล่องภายใน 3 เดือน หรือต้องสอบโทอีกให้ได้ 800 คะแนน แล้วพอเราทำไม่ได้ก็จะรู้สึกท้อแท้และล้มเลิกไปกลางทาง แต่ถ้าเรากลับมาโฟกัสที่สิ่งที่ควรทำในแต่ละวันแทน เช่น วันนี้ฝึกพูด 10 นาที วันนี้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ 5 คำ แบบนี้เราจะรู้สึกว่าเราทำได้ และกำลังค่อยๆ ก้าวหน้า ซึ่งเป็นวิธีคิดแบบคนที่มี Growth Mindset อย่างแท้จริง ข้อที่ 3 ผิดเป็นครู ความล้มเหลวไม่ใช่สัญญาณว่าคุณไม่เก่ง แต่คือโอกาสที่คุณจะเข้าใจว่า เรายังมีจุดไหนที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม ทุกๆ ครั้งที่คุณผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นการพูดผิด การทำงานผิดพลาด หรือเรื่องอะไรก็ตาม ลองถามตัวเองว่าคุณเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ ถ้าเจอสถานการณ์แบบเดิมอีกครั้ง คุณจะทำได้ดีขึ้นอย่างไร เพราะในมุมมองของ Growth Mindset นั้น ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่คือบันไดอีกขั้นของการพัฒนา ข้อที่ 4 กล้าขอ feedback แทนที่จะรอคำชม เราอาจจะชินกับการได้รับคำชมเพื่อให้รู้สึกมั่นใจ แต่คนที่มี Growth Mindset จะกล้าถามว่า มีอะไรที่สามารถพัฒนาได้อีกไหม คุณมีอะไรอยากแนะนำเพิ่มไหม คำถามแบบนี้อาจฟังดูธรรมดา แต่จริงๆ แล้วมันเปิดโอกาสให้เราเห็นมุมมองที่เรามองไม่เห็น และทำให้เราโตไวขึ้นกว่าเดิมแบบก้าวกระโดด ข้อที่ 5 คบค้าสมาคมกับคนที่มี Growth Mindset บางทีการเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เริ่มจากข้างใน แต่มาจากการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนให้คุณเติบโต เราคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด คือทฤษฎีสุดคลาสสิกของจิมโรน ถ้าเราล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่กล้าลองผิดลองถูก คนที่เรียนรู้ตลอดเวลา เราจะซึมซับทัศนคติเหล่านั้นมาโดยอัตโนมัติ คุณอาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น ฟังพอดแคสต์จากคนที่คุณชื่นชอบ เข้ากลุ่มที่มีเป้าหมายการพัฒนาตัวเองเหมือนๆกัน หรือแม้แต่แชร์ความพยายามของคุณลงในโซเชียลเพื่อหาคนที่มีแนวคิดคล้ายๆกัน Growth Mindset ไม่ใช่สิ่งที่เรามีหรือไม่มี แต่มันคือสิ่งที่เราสามารถฝึกได้ ทุกครั้งที่คุณพูดดีกับตัวเอง เลือกพยายามแม้จะยังไม่เก่ง เลือกเรียนรู้จากความผิดพลาด เลือกขอ feedback และอยู่ใกล้กับคนที่มี Growth Mindset คุณกำลังสร้าง Growth Mindset ทีละนิด ทีละวัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชม